สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งในคลอสอกกับคลอสอก Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะเอาคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวประวัติของฮีโร่ใน ROV ตาม request ที่น้องๆส่งมาเนี่ยมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกเจาะลึกเจาะลึกบอกเลยวันนี้เจาะลึกจริงๆนะฮะฮีโร่ในวันนี้ที่เราจะมาเจาะกันนั้นก็คือปีศาจผู้น่ากลัว เขาคือผู้นำของกองทัพอบิสแค่เขา ulti กระโดดลงมาตุ้ม ทุกคนต้องแตกกันเป็นแหนเขาคนนั้นก็คือ maloch นั่นเองต้องขอบคุณน้องที่ส่งมาให้ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะ maloch เนี่ยเป็นฮีโร่ที่อยู่กันมานานแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน Data มาบ้างบางส่วนนะฮะเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องมากๆ เพราะเขาเนี่ยเป็นผู้นำกองทัพอบิสนะครับหนึ่งในแม่ทัพคนสำคัญของล็อกไฮนะครับนอกจากนั้นเขายังเป็นคนที่วอลคาร์เนี่ยไว้ใจมากเหมือนเป็นมือขวานะฮะความน่ากลัวความเก่งกาจมีมากมายเหลือเกินสำหรับ maloch คนนี้ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าชีวประวัติของเขาจะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย maloch เดิมเป็นสมาชิกตระกูลโฮลี่ เขาเกิดมาพร้อมกับข้อบกพร่องทางสมอง แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคต่อการก้าวขึ้นมาเป็นปีศาจที่ผู้คนยำเกรงที่สุด ในอดีต maloch วีราวอลคาร์ดและคนอื่นๆ อาศัยร่วมกันอยู่นอกเขตของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่เบรน ผู้ก่อตั้งเวดาได้ออกกฎแห่งแสงสว่างทำให้เขาต้องออกจากบ้านเกิด เดินทางมารับการศึกษาที่เดอะเทมเพิลแต่แล้วความบกพร่องทางสมองทำให้ maloch ไม่สามารถเรียนทันคนอื่นได้ จึงถูกเพื่อนร่วมชั้นหัวเราะเยาะดูถูกอยู่เรื่อยมาทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังดีที่มีวีราและวอลคาร์ดช่วยดูแลทำให้เขายังสามารถใช้ชีวิตในเดอะเทมเพิลได้อย่างปกติสุข แต่ลึกๆในใจ maloch ก็เกลียดสถานที่แห่งนี้ หลังจบสงครามระหว่างเทพและปีศาจ maloch ตามวอลคาร์ดไปที่ล็อกไฮม์ด้วยสภาวะร่างกายที่โดดเด่นนั้นทำให้เขาเข้ารับการเปลี่ยนแปลงสายเลือดจนกลายร่างเป็นปีศาจร้ายรุ่นแรก การเปลี่ยนแปลงนี้สามารถทดแทนความบกพร่องทางสมองของเขาได้มาก ภายหลังเขาได้ร่วมสงครามพลังมืดถึง2 ครั้ง และได้ฆ่ายอดฝีมือของฝั่งศัตรูไปมากมาย ชื่อเสียงความดุร้ายของ maloch จึงโด่งดังไปทั่วทั้งดินแดน ในปัจจุบันวอลคาร์ดได้กลับมาสู่ล็อกไฮม์ทำให้ maloch ต้องแบกรับหน้าที่แม่ทัพ และเตรียมตัวเข้าสู่สงครามแห่งเทพและปีศาจครั้งที่ 3 เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับชีวประวัติของ maloch นะฮะบอกเลยว่าหลังจากที่ได้อ่านเนี่ยพี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย Data มันเยอะมากนะมันทำให้เราเนี่ยเห็นภาพเรื่องราวต่างๆใน ROV เนี่ยชัดขึ้นเลยนะเรียงไทม์ไลน์ได้ดีขึ้นนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญต่อเนื้อเรื่องจากชีวประวัติแล้วก็เนื้อเรื่อง Data ที่พี่รู้เนี่ยพี่จะมาสรุปข้อมูลคร่าวๆทั้งหมดให้ฟังนะเพราะว่าอันนี้พอพี่ได้อ่านพี่ก็ตื่นเต้นเพราะมีบางอย่างที่เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยมาในอดีตนะครับ maloch คือเผ่ามนุษย์กึ่งเทพที่มีข้อบกพร่องซึ่งโดยปกติเนี่ยเผ่ามนุษย์กึ่งเทพเนี่ยจะเกิดมาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นความฉลาดความแข็งแรงรูปร่างที่สมบูรณ์ซึ่งเผ่ามนุษย์กึ่งเทพที่มีข้อบกพร่องเนี่ยพี่จะเคยพูดไปในเนื้อเรื่องของวีราเพราะเธอเนี่ยค่อนข้างโดนบูลลี่เยอะใช่ไหมโดนเหยียดหยามมากมายเรื่องความอ่อนแอเรื่องความเป็นเผ่าเทพที่ไม่สมบูรณ์สรุปว่า maloch ก็เป็นเผ่ากึ่งเทพที่ไม่สมบูรณ์เหมือนกันเขาเนี่ยมีข้อบกพร่องทางสมองฮะทำให้ maloch เนี่ยมีสติปัญญาต่ำกว่าคนอื่นๆจากข้อมูลชีวประวัติเนี่ยมันมี Data เพิ่มขึ้นมานะเดิมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า maloch วีราวอลคาร์เนี่ยเป็นเผ่ากึ่งเทพใช่ไหมแต่ที่เรารู้เพิ่มก็คือทั้ง3เนี่ยเป็นเผ่ากึ่งเทพที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในเขตของเวด้า ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยความที่เบรนผู้ก่อตั้งเวด้าเนี่ยต้องการรวบรวมเผ่ากึ่งเทพทำให้เวด้าเนี่ยแข็งแกร่งและเป็นปึกแผ่นนะดังนั้นเขาจึงได้ออกกฎแห่งแสงสว่างฮะทำให้ทุกคนเนี่ยต้องมาเรียนเวทมนต์ที่วิหารซึ่ง maloch วีราวอลคาร์ก็ต้องเดินทางมาที่นี่นะฮะซึ่งในเนื้อเรื่องเสริมของวีราเนี่ยได้เล่าว่าในตอนที่เธอเดินทางมาที่ตีนเขาออเฟียนที่นี่เนี่ยเธอเหนื่อยเดินไม่ไหวเพราะเธออ่อนแอแล้วเธอก็ได้บอกทหารของเวด้าแล้วว่าเดินช้าๆหน่อยเธอไม่ไหวแต่เธอโดนทหารแกล้งฮะซึ่งสิ่งนั้นเป็นการบูลลี่แล้วก็ทำให้ความเกลียดชังต่อเวด้าก่อตัวในจิตใจของวีราใช่ไหมเห็นไหมพอมีเนื้อเรื่องตรงนี้ของ maloch มันเชื่อมตรงนั้นได้อีกมันเป็นเหตุการณ์เดียวกันนะก็คือทั้ง3ต้องเดินทางไปที่เวด้าและด้วยความที่สมองช้าของคนอื่นเนี่ยทำให้ maloch เนี่ยตอนเรียนอ่ะโดนคนอื่นดูถูกตลอดว่าเขาเรียนไม่ทันเพื่อนนะเข้าใจช้าอะไรแบบเนี้ยแต่เขาก็โชคดีนะที่ยังมีวีร่าวอลคัสคอยช่วยส่งผลให้ maloch เนี่ยค่อนข้างศรัทธาวอลคัสมากๆนะแล้วก็รักวีร่าด้วยนะซึ่งหลังจากนั้นนะเมื่อวอลคาร์เนี่ยค้นพบศิลาดำและพลังความมืดที่ไม่มีใครเคยรู้จักมาก่อนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าสิ่งนี้แหละจะนำพาความอิสระที่เขาใฝ่หามาตลอดที่เวด้าเนี่ยไม่เคยให้ที่อาจารย์เบรนไม่เคยให้เขาเนี่ยและสุดท้ายวอลคาร์ได้ต่อสู้กับอาจารย์เบรนอย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะแล้วก็จากข้อมูลหลายๆที่ที่พี่ประติดประต่อเนี่ยการต่อสู้ครั้งนั้นไม่ใช่การต่อสู้เล็กๆนะมันเป็นการต่อสู้ที่ในเกมเนี่ยเรียกว่าสงครามระหว่างเทพและปีศาจซึ่งสงครามนี้เนี่ยได้เคยเล่าไว้ในเนื้อเรื่องเสริมของลิเลียนาครับที่บอกว่าเธอเนี่ยได้เข้าร่วมสงครามแล้วก็เธอเนี่ยเสียก้าวหางนะเพื่อนสนิทคนเดียวของเธอไปด้วยและหลังจากที่วอลคัสฆ่าเบนได้สำเร็จและออกมาก่อตั้งดินแดนปีศาจล็อกไฮเนี่ยเขาก็ต้องการจะยึดทุกพื้นที่ของอาธานอร์ใช่ไหมและก็ตั้งตนเป็นศัตรูกับทุกเผ่าที่เหลือในส่วนของ maloch ครับเขาตามมาแบบไม่ต้องคิดมากเลยแหละแล้วหลังจากที่เขาได้มาที่ล็อกไฮเนี่ยเขาได้รับการถ่ายเลือดปีศาจจนทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยเป็นเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันนะฮะ maloch ได้รับความแข็งแกร่งมากขึ้นและสามารถลบปมด้อยเรื่องสติปัญญาของเขาไปได้ด้วยเหมือนเขาเนี่ยมีการพูดถึงว่าเขาเป็นเหมือนปีศาจพันธุ์แท้เลยนะถ่ายเลือดแล้วเหมือนปีศาจเลยอ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็รู้เนื้อเรื่องของ maloch มากมายนะฮะแล้วก็จากข้อมูลในชีวประวัติในตอน ท้ายๆเนี่ยมันบอกว่า maloch เนี่ยได้เข้าร่วมสงครามพลังความมืดถึง2ครั้งและได้ฆ่ายอดฝีมือฝั่งตรงข้ามไปมากมายและหลังจากที่วอร์คาร์กลับมาเนี่ยเขากำลังเตรียมตัวจะเข้าร่วมสงครามครั้งที่3ซึ่งพอเห็นคำว่าสงครามครั้งที่3เนี่ยพี่คิดว่าหลายๆคนคงจะเฮ้ยแล้วครั้งที่1ครั้งที่2มันคืออะไรนะมาจากพี่ขออธิบายแบบคร่าวๆนะว่าสงครามใน ROV ที่เรารู้เนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งจากคลิปสรุปเนื้อเรื่อง ROV ใน15นาทีที่พี่ได้เคยทำไว้หลายเดือนก่อนเนี่ยพี่ได้บอกว่าสงครามครั้งแรกก็คือสงครามที่เทวานัสเนี่ยฆ่าวอร์คาร์ดได้ใช่ไหมเพราะในตอนนั้นเนี่ยข้อมูลมันยังน้อยแล้วก็พี่ไม่แน่ใจว่าการต่อสู้ระหว่างเบนกับวอร์คาร์ดเนี่ยมันเป็นสงครามไหมแต่พอไปค้นข้อมูลเก่าๆบวกกับปะติดปะต่อแล้วก็รวมหลายๆอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยดังนั้นพี่ขอแก้ข้อมูลใหม่จากในคลิปนั้นมาเป็นอันนี้นะข้อมูลที่แก้ใหม่ก็คือสงครามครั้งแรกนะก็คือสงครามระหว่างเทพและปีศาจที่วอร์คาร์ดเนี่ยสังหารเบรนอันนี้เลยนะครับแล้วก็เขาออกมาตั้งดินแดนล็อกไฮม์เนี่ยซึ่งข้อมูลพี่เอามาจากเนื้อเรื่องของวอร์คาร์ดเนื้อเรื่องเสริมของลิเลียนาแล้วก็วิดีโอเปิดตัวลูอี้นะฮะต่อมาสงครามครั้งที่2นะก็คือสงครามที่วอร์คาร์ดเนี่ยถูกเทวนัสสังหารด้วยศรเดียวอันนี้ก็มาจากเนื้อเรื่องของเทวนัสนะซึ่งในไทม์ไลน์ในช่วงนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีเนื้อเรื่องอื่นเสริมขึ้นมาอีกนะเช่นจากข้อมูลของไอริสแล้วก็ซีเนียลเนี่ยได้บอกว่าไอริสเนี่ยตัดปีก maloch ใช่ไหมแต่พี่ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนของไทม์ไลน์มันนับเป็นสงครามไหมอะไรอย่างงี้นะต้องดูข้อมูลกันต่อไปนะครับและสุดท้ายสงครามครั้งที่3นะก็คือสงครามที่ในเนื้อเรื่องชีวประวัติของ maloch ที่พูดว่ากำลังจะเกิดขึ้นมันก็คือเนื้อเรื่องการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่วอร์คาร์ดคืนชีพมาอีกครั้งเป็นเนื้อเรื่องปัจจุบันที่ลอเรียนสร้างเสาวิญญาณแล้วก็กำลังต่อสู้กับไบรท์อ่ะคืออันนี้นะครับสงครามครั้งที่3ที่พี่เข้าใจนะฮะดังนั้นข้อมูลใหม่เป็นแบบนี้นะมันเคยมีน้องๆมาถามด้วยว่าสงครามครั้งที่3คืออะไรอะไรเงี้ยพี่ก็ไปหาข้อมูลพอมาเจออันนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้ซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยบอกเลยว่ามันยังไม่ชัวร์เพราะเป็นข้อมูลหลายๆจุดหลายๆจุดเราต้องมารวบรวมเองอ่ะพี่ก็จะวิเคราะห์เท่าที่พี่รู้ในตอนนี้นะครับถ้าหากใครมีอะไรเพิ่มเติมก็เม้นมาบอกได้เรามาวิเคราะห์กันถ้าผิดอะไรพี่ก็จะได้แก้ไขนะครับโอ้ยพูดโคตรยาวเลยสำหรับชีวประวัติแล้วก็รวมๆเนาะพี่ว่าจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเรารู้อะไรเยอะมากพี่ก็เลยมาอธิบายหน่อยเนาะซึ่งนอกจากชีวประวัติเนี่ยพี่ก็จะมีข้อมูลลับต่างๆของ maloch มาให้ดูกันไปจ้าเรามาเริ่มด้วยสโลแกนส่วนตัวของเขานะครับที่เขาจะพูดว่าจงหวาดผวาเข้าไปไอ้เจ้าพวกแมลงชั้นต่ำโอ้โห แรงวันเกิดของเขาคือวันที่1สิงหาส่วนสูง240เซนติเมตร2เมตร40นะหูโคตรสูงเลยนะแล้วก็บ้านเกิดไม่ปรากฏอันนี้เราก็เดาได้คร่าวๆนะว่าเขาเนี่ยเป็นเผ่ากึ่งเทพที่อยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่เวด้าอันนี้ก็ยังไม่รู้เนาะข้อมูลขั้นสูงนะตำแหน่งของเขาในตอนนี้ก็คือเขาเป็นหนึ่งในผู้นำและเป็นแม่ทัพใหญ่ของล็อกไฮ Lord of the Abyss ซึ่งพอพูดคำว่า Lord of Abyss เนี่ยยังมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยเคยเข้ามาถามว่ามันคืออะไรนะดังนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะอธิบายให้ฟังนะมันจะเชื่อมโยงกับระบบการปกครองของล็อกไฮครับก็คือเอาง่ายๆนะคนที่อยู่จุดสูงสุดเนี่ยก็คือวอร์คาร์ดใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยคนที่อำนาจรองลงมาจากวอร์คาร์ดเนี่ยจะเป็นแม่ทัพ4คนนั่นก็คือกาลีมาจ้าวีราและ maloch นะฮะซึ่งกาลีเนี่ยเป็นแม่ทัพที่ไม่มีกองทัพเป็นของตัวเองส่วนที่เหลืออีก3คนเนี่ยจะมีกองทัพนะฮะก็คือกองทัพของมาจ้าเนี่ยจะเรียกว่ากองทัพเงา กองทัพของวีราซึ่งมีทหารอยู่มากที่สุดเนี่ยจะเรียกว่ากองทัพฟอร์เรนและกองทัพของ maloch ก็คือกองทัพอบิส ประมาณนี้นะฮะ detail เยอะจริงๆนะสำหรับ maloch เนาะอยู่มานานเนาะ maloch เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบแมลงเกลียดมากจึงไม่เข้าใกล้มาจ้าเพราะมาจ้าเนี่ยแบบมีกองทัพแมลงมีแบบพิษแหนกอะไรแบบนี้นะถ้าเขาต้องการจะดีลอะไรกับมาจ้าหรือคุยกับมาจ้าเนี่ยให้วีล่าไปคุยแทนเป๊ะปะล่ะใช้แฟนเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่หล่อเท่าเดิมหลังจากที่ปีกถูกฟันนะโอ้โหที่ไอริไปฟันปีกเขานั่นเองความหล่อลดลงเลยทีเดียวนะและข้อมูลลับนะบอกว่าเขาเนี่ยมีผลการเรียนแย่ที่สุดในหมู่นักเรียนของเบรน maloch จะเป็นคนที่นับถือคนที่มี IQ สูงเช่นวีราและวอลคาร์ดนะฮะและอ้อมกอดของวีราคือสิ่งเดียวที่ทำให้ maloch หลับฝันดีโอ้ยเหม็นความรักฮัลโหลคู่นี้ต้องให้จริงนะครับช่วยกันก่อร่างสร้างตัวสุดๆนอกจากข้อมูลต่างๆนะพี่ก็จะมีความสัมพันธ์ของ maloch และคนอื่นๆมาให้ดูนะครับจะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันเรามาเริ่มด้วยตัวแรกก็คือวอลคาร์ดนั่นเองครับ maloch เนี่ยถือว่าวอลคาร์ดเป็นลูกพี่นะสิ่งที่ลูกพี่วอลคาร์ดพูดถูกต้องเสมอในใจของ maloch มีเพียงวอลคาร์ดที่เป็นที่2รองจากวีราเท่านั้นเขาเชื่ออย่างสุดใจว่าวอลคาร์ดจะเป็นคนเดียวที่สามารถพิชิตอาธานอร์ได้โอ้โห loyalty สุดๆนะเหมือนที่บอกว่าในอดีตเนี่ย maloch เป็นคนที่สมองไม่ดีทำให้ถูกคนอื่นเนี่ยดูถูกไม่ชอบหัวเราะเยาะตลอดนะครับแต่ว่าโชคดีที่เขาเนี่ยมีวีราและวอลคาร์ดคนนี้คอยช่วยเหลือนะฮะทำให้เขาเนี่ยผ่านช่วงเวลานั้นมาได้สิ่งที่วอลคาร์ดทำเนี่ยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกผูกพันนะนับถือเป็นลูกพี่และมีความจงรักภักดีต่อวอลคาร์ดที่สุดในตอนสงครามที่ราชินีเทวนานะใช้ศรเดียวยิงวอลคาร์ดตายกระทันหันเนี่ย maloch เป็นคนอุ้มศพวอลคาร์ดหนีออกมานะต่อมาตัวที่2ก็คือวีราความสัมพันธ์ก็คือคนสำคัญแน่นอนเขาเป็นคู่รักกันนะ maloch เนี่ยคิดว่าวีราคือคนที่ฉลาดที่สุดในโลกและเขาเชื่อฟังเธอทุกอย่างไม่ว่าวีราจะสั่งอะไรนะฮะในใจของ maloch เนี่ยก็จะมองเห็นว่าวีราเป็นแค่เด็กผู้หญิงที่อัจฉริยะเท่านั้นโอ้ยน่ารักบอกเลยว่าสาวคนนี้คือเบอร์ดี้หนึ่งในใจของชายหนุ่มที่ชื่อ maloch นะฮะเป็นคู่รักที่ลงตัวแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจริงๆซึ่งหลังจากที่วอลคัสตายกระทันหันเนี่ย maloch ถึงอุ้มศพมาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยวอลคัสถอดจิตไปที่อื่นแล้วใช่ไหมครับทำให้การดูแลทุกอย่างที่ชนเผ่าล็อกไฮเนี่ยตกอยู่ในมือ maloch ซึ่งเป็นมือขวาแต่โชคดีที่ maloch นะมีคนรักอย่างวีรานะที่คอยดูแลทุกอย่างทำให้ล็อกไฮเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าเดิมบอกเลยว่าวีราเนี่ยนอกจากเป็นคู่รักของ maloch เนี่ยเธอยังเป็น key player ของฝั่งล็อกไฮของจริงบอกเลยถ้าไม่มีวีราเนี่ยพังไปนานแล้วนะคือ maloch เขาเน้นแบบต่อสู้เน้นใช้กำลังแต่วีราเนี่ยใช้สมองและความสัมพันธ์ตัวสุดท้ายนั่นก็คือไอริ เธอเนี่ยเป็นศัตรูผู้ตัดปีก maloch ปีกที่แสนภาคภูมิใจของ maloch ถูกฟันโดยไอริซึ่งนั่นทำให้เขาเศร้าไปสักพักเลยโอ้โหมีเศร้าไปสักพักด้วยนะ maloch คิดไปแล้วถ้าครั้งหน้าเจอกันเขาตั้งใจว่าจะตัดเปียผมทั้งสองข้างของไอริเป็นการเอาคืนโอ้โหเอ็นดูคือดูนะ maloch เขาแคร์ปีกเขามากเลยนะแบบโดนตัดแล้วก็เศร้านะมีความน่ารักซึ่งจากข้อมูลที่พี่ได้เล่าไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเขารู้สึกว่าตัวเองหล่อน้อยลงหลังจากปีกแหว่งอันนี้จริงนะคือแคร์ปีกสุดหน้าไม่แคร์นะฮะซึ่งอย่างที่บอกนะพี่ไม่รู้ว่าไทม์ไลน์ส่วนที่ไอริตัดปีก maloch เนี่ยมันอยู่ส่วนไหนนะรู้แค่ว่าเนื้อเรื่องนี้เรารู้มานานแล้วแหละว่าไอริคือคนตัดปีกเจ้าแห่งอบิสซึ่งอันนี้จริงๆเคยมีน้องๆถามพี่นะว่าไอริเนี่ยตัดปีก maloch ยังไง ตอนนั้นพี่ไม่รู้ไงแต่ว่าพอมามีข้อมูลตรงนี้พี่รู้แล้วนะว่าสรุปว่าแค่เฉือนให้แหวงไม่ได้ตัดทั้งยวงนะไม่ได้หลุดมาทั้งปีกนะปีกแหวงคือเขาเสีย self เขาก็แบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้นะเพราะเขาแคร์ปีกมากๆนะซึ่งเจ้าปีศาจอบิสคนนี้ก็แค้นมากแค้นแค้นซึ่งเราก็คิดว่าเขาต้องฆ่าไอริทิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่สรุปว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรที่เขียนพี่เนี่ยขำกากเลยนะคือจะตัดเปียทั้งสองข้างของไอริเป็นการเอาคืนฮัลโหลนุ้ง maloch ตัวเล็กมากนมผงมาก3ขวบมากฮัลโหลเอาคืนแบบเด็กๆมากแฟนฉันสุดๆอ่ะซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รู้เนี่ยนอกจากพื้นเพเขาที่รู้เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่แบบตกตะกอนในตอนนี้ของ maloch นะภายนอกเนี่ยเขาคือปีศาจที่ชั่วร้ายของล็อกไฮเป็นเจ้าแห่งอบิสใดๆนะครับแต่ถ้าหากเราลองตัดจุดนั้นไปอ่ะ maloch คือคนหนึ่งที่มีจิตใจบริสุทธิ์มากๆนะเขาซื่อตรงซื่อสัตย์เหมือนเด็กๆเลยนะถ้าเขาอยู่เวด้าเนี่ยเขาภักดีสุดๆนี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เวด้าพลาดนะแต่โชคชะตานั่นแหละที่ทำให้ maloch เนี่ยมารู้จักวีล่ารู้จักวอลคาร์ดนะจากอดีตเผ่ากึ่งเทพที่สมองไม่ดีทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นแม่ทัพแห่งกองทัพอบิสที่เกรียงไกรนะครับแล้วก็เป็นคนที่วอลคาร์ดเนี่ยไว้ใจด้วยแล้วก็ในเนื้อเรื่องในปีแรกๆตอนที่วอลคาร์ดยังไม่มาเนี่ยเขาคือผู้ดูแลดินแดนล็อกไฮนะถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เบื้องหน้าก็ตามก็เกรียงไกรจากทุกคนกลัวหมดนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชีวประวัติของ maloch เนาะอันนี้ได้รู้เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นเพเขาแล้วก็เชื่อมเนื้อเรื่องมากมายนะรวมถึงนิสัยความเป็นเด็กที่น่ารักภายใต้รูปลักษณ์ที่น่ากลัวของเขาภายใต้ความนมผงก็มีแบบมีปีกมีเขี้ยวน่ากลัวใดๆนะฮะเป็นตัวละครหนึ่งที่พี่รู้สึกเฮ้ยมันน่าสนใจอ่ะดีจังที่ได้ทำสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าต้องคอยดูว่าเป็นชีวประวัติของตัวไหนนะฮะถ้าใครมี Data เนี่ยแคปหน้าจอนะส่งมาให้พี่ทาง Facebook ได้เนาะแล้วก็ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมหรือพี่พูดผิดหรือต้องการ discuss อะไรก็พิมพ์ไปได้เหมือนเดิมจ้ะบางทีช่วงนี้เนี่ยพี่ไม่ค่อยมีเวลาตอบแต่พี่อ่านทุกคอมเมนต์เด้อถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าหากใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้เฉพาะช่องทาง YouTube นะฮะไปติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ของพี่ด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ